สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บบรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมิมาฝากนะคะ คือหลังจากที่มีการประกาศว่าห้ามอากาศยานบินเข้าประเทศไทยจนถึง 18 เมษายนเนี่ย ก็ทำให้ King Power เนี่ย ขอปิด Duty Free ก่อนนะคะ จนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลย วันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูคือผู้โดยสารน้อยลงแหละ เพราะว่าด้วยอากาศยานไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ แล้วก็แต่ก็จะยังมีบางเคสที่สามารถยังบินได้อยู่นะคะ ตามประกาศ ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆ ก็จะมีปิดบางร้าน แต่บางร้านก็ยังขายอยู่นะคะ ก็ถือว่าเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ คือเราก็ไม่เคยจะคิดหรอกว่าสนามบินที่แบบ มีชีวิตอะคือคนเยอะๆหนาแน่นอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งมันจะกลับกลายเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์จะกลับคืนมาโดยเร็วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ